โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
<chuckles> เออลูกน้องไส้ก็จะไปเชื่อมันอีกทีนี้โอ้ยจบข่าวเลยครับพี่น้องเอฟซี <chuckles> นี่นะคะมันสามารถนำสืบได้ครับ <laughs> นี่นะคะ
น้ำสืบสติเขาสิรับรับแจ้งบอถามก่อน
อืม ไอ้ร้อยเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ที่ไป
อืมไอ้ไอ้ไอ้ขาหมู <chuckles> ฮะ
วันนี้ที่ไปอ่ะ อืม
อืม
ไหนขอดูเลขเขาเรียกว่า
อืมเรียกว่าแจ้งความบอก
เออ เลขแจ้งความหน่อย
อืม
ก็ว่าครูมากกว่าวะเออ
อืมโอ้ยจะไปเอาเรื่องอย่าง
อืม
เจ้าหน่อยก็เลยมาลงขันอีกแล้วเจ้าหน่อยนี่ <chuckles>
เจ๊หน่อยก็ลงขันลงองค์พี่น้องเอ้ย
เออใช่เจ้าหน่อยก็ลงขันอีกแล้วพี่นางสวัสดีครับเจ้าหน่อยก็ลงขันลงวงอีกแล้วทีนี้ <chuckles>
อืม มันสิมันสืบบ่ฮอดอยู่แล้วมันเฮ็ดจังไดล่ะเออสิว่าว่าส่งให้คนเดียวคุณต้องสืบให้ได้ว่าคุณส่งให้คนเดียวนี่คุณเอาหลักฐานอะไรมายืนยันว่าคุณส่งให้แค่คนเดียว
โอ้ย ใช่ อืม
แล้วมั่นใจเหลือเกินว่ารูปนี้มันหลุดออกมาจากคนคนนี้น่ะ
ใช่
คุณจะต้องนำสืบให้ได้เพราะคุณเป็นโจทก์นะถ้าสมมุติว่าคุณจะฟ้องจริงๆอ่ะเออคุณสิเฮ็ดจังได
ใช่ ใช่ ไปโทษมันก็บ่ได้อีกได้บาทนี่ <chuckles>
อ๋อสิเฮ็ดจังไดล่ะว่าอันสิให้อันทางตำรวจนี่เชื่อว่าอันคนคนนี้นี่เป็นคนเอาออกมาเอามาส่งต่อ
อืม ใช่ใช่
หวย
เออได้แล้วไปปักปั๊มเขาอีกได้แม่นบ่นั่น
อืม
เออปักปั๊มเขาอีกเด้อ
แล้วถ้าสมมุติว่า
เออ
อืมถ้าสมมติว่ามันเกิดความเสียหายน่ะเจ้าของช่องที่เอามาเอาเอามาลงน่ะเขาก็ไม่ได้ขึ้นแคปชั่นอะไรให้คุณเสียหายนะแต่ถ้าคุณคุณรู้สึกว่าคุณเสียหายจากคอมเมนต์คุณก็ต้องคนก็แจ้งความดำเนินกับคอมเมนต์นะจ๊ะเขาไม่ได้ไปแจ้งว่าเออคันว่าน่ะแต่อันนี้มันสิเอาอีเอาอันเอาพิษอันเอาพิษเพื่อนรักมันบ่
นะครับ ใช่ ใช่ อืม ใช่ อืม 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 ใช่เราผิดเพื่อนรับว่ามั่นใจว่าเพื่อนรักเป็นคนส่งแน่นอนไม่เคยส่งรูปนี้ให้ใครมาก่อนเลย
<laughs> เออ ถ้ากูเป็นเพื่อนรักนะกูกองดักใส่เลยจ้า <laughs> ฟ้องมึงมึงแจ้งเลยจ้ามึงฟ้องมาเลยจ้าฟ้องตรงไปเลยก็ได้
อืมแต่ อืม
<laughs> กูสิกองดักใส่เลยจ้าเออ
นะ อะไรนะ เอฟ ซี ทนายโตเลิกเชื่อเลิกคบมันแล้วบอก
แมนบอก
มันก็เชื่อมันยังเข้าคุกเนาะมันบอกพี่เก่าใช่ไหมพี่เก่าของหนูเออปิดช่องก่อนนะดำตกมันฟ้องพี่แล้วบอก
เจ้าย่านมันสติ
<chuckles> โอ้ตายพี่เก่ายังขนาดพี่เก่ายังกลัวเลยเออ
พี่เก่าเดี๋ยวหนูไม่บอกแหล่งแหล่งของพี่หรอกหนูหนูรู้ว่าพี่เก่าอยู่ไหน
ใช่ เออรู้ว่าอยู่ไหนพี่เก่าบอกอยู่ผมก็
เดี๋ยวให้ค่าตัวถึงร้านก่อนเดี๋ยวจะบอก
ครับ พี่เก่าให้ผมส่งของไปให้อยู่นะ
อ่า
ผมรู้ที่อยู่นะ
เราก็โอนเงินไปด้วยครั้งละยี่สิบบาทอืมเวลาดูคลิป
นะโอนเงินมาให้ด้วยเออโอนเงินให้ตลอดครั้งละยี่สิบยี่สิบนะนะดูเอาค่าตัวเป็นล้านก่อนเดี๋ยวบอกตำแหน่ง <chuckles>
เวลาเวลามาดูคลิปเรา
อืม
เออ
แค่หลักแสนโอ้ผมไม่เอาหรอกเอาหลักล้าน <chuckles> ค่าตัวล้านหนึ่งนะโอ้ยมาเลย
ชื่อชื่อที่อยู่ละมีเออใครอยากหูจักอันที่ชื่อที่อยู่อันสารวัตรน่ะมาผีมามาหาพี่เด้ออืม
มี อืม อืมใช่เออ <chuckles>
ต้องเอาเอาค่าค่าเปิดปากอืม
โอ้ยตายแล้วชีวิตทีนี้ ฮะ หืมเอาค่าเปิดปากอีกอยากรู้ที่อยู่
ว้าค่ะเปิดปากปากยังกว้างอยู่เด้เออค่ะเปิดปากยังแพงอยู่เด้อืม
อ๋อของใหม่ชาละวันทีนี้ เออมาเลยนะครับค่าเปิดปากตอนนี้
ตอนนี้อ่ะอันเขาเขาคาดโทษพี่ไว้อ่ะพี่ชลวันเออเขาคาดโทษเสียบหัวตัดหัวเสียบประจาน
ตอนนี้เขาให้ให้ เออตัดหัวเสียบประจัน
<laughs> ถึงจะสะสม
ค่ารางวัลนำจับ รางวัลนำจับหนึ่งแสนบาท
ถึงจะสะสมกับสิ่งที่ทำไว้
<laughs> เออ เอามันไปตัดหอมบอกว่าไม่ใช่เอามันไปตัดหัว <laughs> โอ้
<laughs> ตัดหัวเสียบประจานชลวัน
เออตายแล้ว
ไอเค
<laughs>
ตัวจี๊ดของวงการ
โอ้ยตายนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะตอนนี้ก็ได้ออกมาโพสต์ใช่ไหมล่ะแต่ว่ามีพี่เอนะไม่รู้ว่าพี่เอไหนนะบอกว่าไม่ให้มาออกมาพูดนะ
อืม อืม
ใช่ไหมใช่ไหมล่ะอืม
อืม
นี่ครับพี่หนูหนูอดไม่ได้ค่ะ
พี่เอฟ
อืมหนูอดไม่ได้ใช่ไหม
เอฟ
<laughs> เออหนูอดไม่ได้บอกอ๋อขนาดอดไม่ได้เนาะอ๋อ ตายแล้วนะ อันนี้แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี มันไม่มีตัวตนเป็นของตัวเองนะ อืมเขาพูดขนาดนั้นทำไมไม่ออกมาตอบโต้
ตอบออกมาเลยย่านหยางกูเป็นกูเด้กูกองดักเลย
อ่าเพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับไปเอาเงินเขามาแล้วไงไปรับนั่นรับนี่เขามาแล้วจริงหรือเปล่า
อืม
เห็นไหมครับทำไมไม่เป็นตัวของตัวเอง
มัน ไม่มีความเกรงใจกันเหรออืม
เขามาห้ามไม่ใช่แล้ว เขาไม่ได้โดนด่าด้วยใช่ไหมล่ะ เออพี่เอไม่ได้โดนด่านะ
เขา เขาไม่ได้ถูกกระทำ
แต่อะไรอีเส อีเศษฝรั่งออกมาด่าพ่อและแม่มันทีนี้เห็นไหม
อืม
อ่าอ่าพี่เอไม่รู้หรอก เอาใจเขาใส่ใจเราเขามาด่าพ่อและแม่พี่ล่ะ
เออเออเออแล้วเขาจะใช้วิธีการไล่บี้นะคะ <laughs> ไล่บี้
ใช่
โดยการให้อันเจ้าหน้าที่นี่ไล่บี้สืบสวนจนถึงตัวอันไอ้เคนะเออคิดแต่ยังไงแล้วคิดบอกว่าคดีเล็กน้อยขนาดนี้คดีแบบนี้เนี่ยอันทางเจ้าหน้าที่เขาอะจะเขาเรียกว่ายังวะ
อืม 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 อืม
จะใส่ใจปานนั้น <laughs> โมเมนคดีฆาตกรรมหรือ
อืม อืมใช่
คดีที่มันใหญ่โตนะเขาจะสืบให้ขนาดนั้นอ่ะเอออย่างน้อยนะอย่างน้อยๆนะคนที่ไปแจ้งความต้องหาพยานและหลักฐานไปเองจ้ะที่ให้ที่รอให้ทางเจ้าที่สืบให้นะมันไม่ไม่มีทางถามไปโลจ้าอืม
ใช่ ใช่ โอ้ยเวียกเขาบริบริจาคเด้อ
เขาเออ
เขาบ่ได้เป็น
คดีเขาเยอะแยะเออ
เขาบ่ได้เป็นเวียกนะมึงเด้ออีห่ามึงนะ โอ้ย
อืม
อันว่าว่าพื้นใส่โรงพักกะทีนึง <laughs> อันนั้นดันสี่ร้อยไร่
เพิ่นก็คาดหวังเพิ่นอันเมนของใส่เพิ่นก็ว่าใส่ละ
อืม
ว่าว่าเออแจ้งความไปแล้วทางเจ้าที่จะดำเนินการเองจะไล่บี้เรียกคนนั้นคนนี้มาสอบว่าติเออ
อืม อืมแม่น มันมโน มันลายบ้าเดี๋ยวนั่นล่ะครับพี่น้อง
อืม
เอฟซี
คดีใครว่าคดีหมิ่นประมาทหรือคดีพวกนี้นะอืมคนแจ้งความนะจะต้องหาพยานหลักฐาน
ใช่
ไปอันให้เขาเด้เขาบ่ได้มีเวลาสิมานั่งสืบเด้เออผู้นั้นผู้นี้เป็นไผเป็นอย่างเออ
อืม
นะและถ้ามันเป็นคดีที่มันแบบว่าอุกชะกันอะไรเงี้ยเขาจะใส่ใจอยู่อันนี้คดีอ่าหมิ่นประมาทหรือคดี
อืม
แบบนี้นะ ถาไปรูด
ใช่
แล้วยิ่งไปอันสภ.เมืองด้วยนะ <laughs> สภ.เก่าไม่ใช้แล้วนะจ๊ะอืม
อืม ตอนนี้ อืม
สภ.เก่าบอกไปใส่บริการแล้วเด้ออืม
ตอนนี้ก็หมางซาดกันแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี
ใช่ตำรวจเขาไม่ใช่เพื่อนเล่นเออมันนะอืมคดีแบบนี้มันมโนไปวันๆเคยขึ้นศาลสักครั้งไหมในชีวิตจังวะ
อืม ใช่
ขนาดมันโดนคดีมันยังไม่มารับโทษเลย <laughs> ภาษาอย่าง
แต่ว่าแต่ว่ามันเสียมได้แบบนี้เนาะมันเสียมได้เนาะ
อืมมันเสี่ยมเสี่ยมเก่งเนาะ
อืม ใช่เสียมเก่งทีนี้โอ้ยตายแล้วพี่น้องเว้ย
อืม
<laughs> อ่าเสียมที่หนึ่งเลยทีนี้นะครับ
พี่อ้อมมาดิจ้ะ
อืม
ถึงขนาดไปด่าออกอากาศเนาะมันเออมันมีมันเฮ็ดได้คนเดียวอืมนั่นแหละไปซีหน้าด่าเขาออกอากาศออกสื่อ
ใช่ โอ้แน่นอนนะ
<laughs> ยังบ่เป็นยังบ่มีไผเฮ็ดหยังมันอยู่
อ่าเยี่ยมเลยนะ ใช่แล้วก็ไม่กล้าไปใช้บริการเลยใช่ไหมตอนนี้เออแต่ปกตินะคุณจะไปใช้บริการอ่าสภอะไรสภกกล้วยนี่นะครับเออจะไปใช้ตรงนั้นทีนี้ไม่กล้าไปทำไมถึงไม่กล้าไปล่ะโอ้ยวันนั้นมันก็โวยวายเสียงดังแล้วครับอืมนี่นะคะทำไมถึงทำกับหนูแบบนี้คะฮะคุณใช้สิทธิ์อะไรคะอืมคนไหนคะที่ไปบ้านหนูอ่ะ <laughs> เออเป็นยังไง
มันมีเงินเยอะขนาดเดี๋ยวพี่จิ๋มเดี๋ยวมันก็ลงขันลงโอ่งเชื่อไหมอืมนะไอ้พวกนี้พูดปั้นเรื่องขึ้นมาว่าจะเอาเรื่องเอาเรื่องเพื่อนรักอย่างนี้ใช่ไหมอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวมาขอ
อืม ได้ ใช่
เออเรียรายลงขันลงเออนี่คือการหาเงินอีกทางหนึ่งนะ
อันนี้คือ อันนี้คือ ใช่ คือวิธีการหาเงินของเขา
เสื้อบออีกบออีกบอโดนดอกเดี๋ยวออกมาเรียรายอืมเออใครอยากอันให้ฟ้องใครอยากให้อันดำเนินการดำเนินคดีนะคะอันคุยกันหลังบ้านเลยค่ะอืม
ใช่ อืมใช่แล้ว เอฟ ซี ก็อะไรทีนี้มีอะไรครับมีอคติแล้วก็มีความไม่ชอบเนาะ
อ่าเพราะว่าไปปั่นเหลือเกินว่าเพื่อนรักห่างเหลี่ยมโหดเพื่อนรักทำได้ขนาดนั้นขนาดนี้ทำกันได้ลงอย่างนั้นอย่างนี้อันที่จริงแล้วไม่มีใครทำอะไรมันเลยค่ะอืมมีตัวมันทำตัวเองค่ะ
เออ ใช่ ใช่ ใช่ตัวมันทำตัวเอง
เออนะ
เรื่องอะไรครับเรื่องการเจาะน้องบานาบาดาลก็เหมือนกันตัวเองทำตัวเอง
สร้างความเกลียดชังให้ให้เพื่อนตัวเอง
ใช่
<laughs> เพื่อที่จะให้ตัวเองดูดีเออ
ใช่ มันก็ยังทำได้ลงคอครับพี่น้อง เอฟ ซีคิดดีแค่นั้นแหละ
แล้วอีนี่นะใครช่วยเหลือมันแม่งแม่งแม่งให้แต่คดีนะเออสังเกตไหมเออไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นอะไรคนที่เคยช่วยเหลือมันแม่งหยิบยื่นคดีแบบสัมมนาคุณแบบว่าเป็นคดีความนะอืม
ใช่ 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 พ่อพระเอกแม่นางเอกบักไหลอย่างนั้นไงอ่า
อ่าพ่อพระเอกแม่นางเอกบักไหลยายยายทู่เนี่ยโชคดีนะที่ว่าไปผิดพิกัดนะอืม
อืมไปผิดแปลงใช่ไหม
ยายทู่นี่มันก็มันก็กะจะเล่นงานจิตจังๆนะ
อืมเต็มที่เลยแล้ว
กะจะเล่นเต็มที่นะแต่เพียงเพียงแค่ว่าข้อมูลมันไม่ไอ้นี่เนาะ
มันคลาดเคลื่อน
อืมข้อมูลคลาดเคลื่อน
เออคนไปร้องไม่คนไปร้องไม่เป็น
ปฏินีมาเพื่อนรักอีกได้บ่ะนี่เออ